เรื่องย่อละคร ฉันทนาสามช่า ไข่มุก สาวบ้านนาหน้าตาสะสวย และมีเสียงร้องอันไพเราะ เธออาศัยอยู่กับแม่ที่ขยันทำงาน รวมถึงยาย ซึ่งตาบอดเป็นต้อกระจก แต่แล้วก็เกิดเรื่องใหญ่ เมื่อพ่อถูกลูกน้องเสี่ยเหมาทำร้าย เสี่ยเหมาได้ใจ ขู่จะหยิบสัญญาจัดจำนองบ้านและที่นาของครอบครัวไข่มุกทั้งหมด แต่ก็มีข้อต่อรองคือ หากไข่มุกยอมแต่งงานกับแมน ลูกชายเสี่ยเหมาทุกอย่างจะถือเป็นโมฆะ แต่ไข่มุกไม่ยอม เพราะเธอไม่อยากแต่งงานกับคนโกง ดังนั้นเธอจึงหาเงินมาเพื่อไถ่บ้านและที่นาของครอบครัว เธอได้ไปสมัครที่โรงงาน แสงทอง ตัดเย็บ และได้พบกับเพื่อนไม่ว่าจะเป็น นารี แก้วตา ติ๊งโหน่ง และได้พบกับแก๊งนางฟ้า ซึ่งไม่ถูกชะตากับเธอ คอยหาเรื่องเธออยู่ตลอดเวลา ซึ่งธีรดลหนุ่มเจ้าชู้ ทายาทเจ้าของโรงงาน ให้ความสนใจในตัวไข่มุก แต่หญิงสาวไม่สนใจ ไข่มุกตั้งใจทำงานเพื่อจะได้หาเงินไปไถ่บ้านและที่ดินเร็วๆ ท่ามกลางความวุ่นวายในชีวิต เพราะพวกแก๊งนางฟ้าชอบหาเรื่องรวมถึงความบาดหมางกับนารีเพื่อนรัก แต่ในไม่ช้าทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกันได้ ในขณะที่ชาตรีหนึ่งในพนักงานโรงงาน ที่จริงแล้วเขาคือทายาทโรงงานนี้ แต่เขาขอให้คนอื่น ที่เกี่ยวข้องให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับ เพราะอยากเรียนรู้งานด้วยตนเอง และเขาก็มีความสนิทสนมกับไข่มุก ด้วย หญิงสาวจึงได้รู้ความจริง ต่อมาไข่มุกได้ประกวดร้องเพลง แม้ว่าจะไม่ชนะ แต่เธอก็ได้ออกตามคลื่นวิทยุ และได้ประชาสัมพันธ์ให้แฟนเพลง ช่วยเหลือชาวโรงงานของเธอด้วย เพื่อปลดหนี้ ทำให้ชาวโรงงานซึ้งในความมีน้ำใจของไข่มุกมาก เมื่อไข่มุกนำเงินเก็บของตนเองมาไถ่หนี้ได้แล้ว ก็ขอลาออก ชาตรีได้ขอเธอแต่งงาน ทั้งคู่จึงได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข